เป็นกระดูกสันหลังเสื่อม กระดูกสันหลังทรุด หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับมาดูที่อันแรกนะครับ อันนี้คือกระดูกสันหลังเสื่อมนะครับ ก็ฝั่งซ้ายคือข้างที่ดี ฝั่งขวาคือมันเสื่อมแล้วนะครับ มาดูกัน ส่วนตรงนี้เรียกว่ากระดูก ส่วนสีแดงๆหรือว่าสีฟ้าๆนี่เรียกว่าหมอนรองกระดูก สีเหลืองๆเรียกว่ารากประสาท นะครับ สีแดงๆนี่คือมันเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ กระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยก็คือดูจากตรงบริเวณกระดูกเนี่ยแหละครับ มันจะมีการสึกกร่อนเป็นแบบกระดูกงอกแง่งๆนะ ดูสภาพแบบ ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะพบว่าหมอนรองกระดูกก็จะบางลงด้วยนะครับ อันนี้คืออันดี อันนี้คือ เสื่อมแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ในบางรายที่เป็นมากๆ นอกจากปวดหลังเรื้อรังแล้วก็คือ จะปวดร้าวลงขานะ จะสังเกตได้ว่าบริเวณ โพรงประสาทตรงนี้ครับ มันเริ่มตีบแคบนะครับ หลังจะแข็ง หลังจะ เกร็งเลย โซนนี้นะครับ ผิดกับข้างบนเห็นไหมว่าโพรงประสาทเขากว้างนะครับ กระดูกสันหลังเสื่อมเนี่ยเกิดจาก การใช้งานนะครับ หรือว่าเสื่อมตามอายุ อายุมากๆก็กระดูกสันหลังเสื่อมได้ แล้วก็ ใช้งานหรือว่าดูแลไม่ดีนะครับ ใช้งานมากๆก็ทำให้เสื่อมไวครับ ต่อไปกระดูกสันหลังทรุดเนี่ยจะเกิดในคนที่เป็นกระดูกพรุนหรือว่าประสบอุบัติเหตุมานะครับ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่ดีเนาะ ฝั่งขวาก็คือแสดงการ แตกร้าวนะครับ ก็ทำให้กระดูกยุบตัวลงนะ พอกระดูกยุบตัวลงบางรายเป็นมากๆนะ ปวดหลังเฉียบพลัน เวลาเดิน อะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้โพรงประสาทตรงนี้ตีบแคบลงด้วย เพราะว่ากระดูกมันทรุดตัวลงนะ แล้วก็สำคัญก็คือจะทำให้ส่วนสูงลดลงด้วยนะครับ คนที่เป็นกระดูกทรุดนะ ก็ทำให้เตี้ยลงได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะบางลงนะครับ ไปสุดท้ายหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนครับ ก็ตัวหมอนรองเนี่ยอันนี้คือปกตินะครับ ถ้า มันเกิดการ ปลิ้น แตกฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ตัว นิวเคลียสนะครับ ของเหลวที่อยู่ข้างในนะครับ มันปลิ้นทะลักออกมา ไปกดตัวรากประสาทครับ อันนี้จะเป็น มุมจากด้านบน top view นะครับ แสดงลักษณะที่ตัว ของเหลวในนี้ครับ ในหมอนรองกระดูกเนี่ย มันปลิ้นออกไปกด ทับรากประสาท ตรงนี้คือรากประสาทครับ ด้านซ้าย อันนี้คือยังไม่โดนกดทับ ฝั่งด้านขวาคือโดนกดทับแล้วครับ ก็จะทำให้ถ้าเป็นที่คอก็ชาล้าวลงแขนนะ อ่อนแรง แขนอ่อนแรงได้ ถ้าเป็นที่ กระดูกสันหลังก็ทำให้ ปวด